สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแม่แอนอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศหนาวค่ะ แม่แอนใส่เสื้อแขนยาวนะคะวันนี้ ใครที่อยากผิวขาว ผิวสว่างใสนะคะ หรือว่าลบรอยจุดด่างดำออกจากใบหน้านะคะ หรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับแดดแผดเผาทำให้ผิวหน้าเราเกรียมนะคะ วันนี้แม่แอนมีเคล็ดลับดีๆจะมาแบ่งปันค่ะ ใครที่สนใจผิวใสตามแม่แอนไปได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศค่ะ ผ่าซีกมะเขือเทศให้เป็นครึ่งนะคะ นี่ค่ะ แม่แอนผ่ามาแล้วค่ะ ใส่น้ำตาลไปเลยค่ะ โรยน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำผึ้ง นี่ค่ะน้ำผึ้งหกหกหกแล้วก็สครับลงบนใบหน้าได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ถูๆไปบนใบหน้าได้เลยค่ะล้างหน้ามาแล้วจ้าเดี๋ยวเช็ดๆก่อนนะคะ วันนี้แม่แอนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย